สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ทุกท่านด้วยกันนะครับ โย่ วันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับ เราจะไปหมู่บ้านแม่แจ๋มนะฮะ นี่เป็น EP 1นะฮะ วันนี้ก็เราจะพาเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามากับเพื่อนๆนะครับ สุ่ยโมโตนะครับ แล้วก็พี่แชมป์โมโตนะฮะ แล้วก็ OZ 609 นะครับ แล้วก็เพื่อนๆอีกโอ้เยอะแยะเลยวันนี้มากันหลายกลุ่มนะ ข้างหน้านี้ก็เป็นพี่แชมป์นะครับ TBR 1000 คันนี้ก็ยังเป็นหมู่บ้านนะครับ ก็ค่อยๆขับกันไปนะฮะ เส้นทางนี้เขาเรียกว่า ปางไฮนะครับ เลี้ยวขวานี่ไปแม่กำปองนะครับ หมู่บ้านแม่กำปอง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น ปางไฮนะครับ นี่แหละที่เรากำลังจะไปกันนะฮะ ถนนจะแคบๆหน่อยนะฮะ แต่ก็โอเคครับ ไม่ลื่นมากเท่าไหร่ ข้างหลังก็เป็น R1 นะฮะ เสี่ยเจมส์นะครับ ตามกันมา ทีมงานสุ่ยโมโตนะครับ พากันเที่ยวนะวันนี้ บรรยากาศครึ้มๆฝนมากวันนี้ แต่ว่าพวกเราไม่หวั่นนะฮะ ถึงแม้จะครึ้มฝนนะฮะ เขาบอกว่าอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนเว้ย <laughs> ข้างหน้าก็ไปเร็วกันจังเลย พี่แชมป์นะฮะ แล้วก็ คุณเกียร์พลังใบนะฮะ แล้วก็ใครอีกคนก็ไม่รู้อะ มองไม่เห็นชัดนะ ไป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  วันนี้แทบไม่มีแดดนะฮะ แต่ก็ทำให้เราขับรถได้สบายขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันไม่ร้อนนะ แต่ก็ระแวงฝนนิดนึงนะฮะ ข้างหน้าก็บิดเอาบิดเอานะ เบาได้เบา โอ้ตอนนี้ติดรถเยอะมากเลยนะฮะ เวลาแซงก็ระมัดระวังด้วยนะก็ต้องดูด้านหน้าให้ดีนะครับ ขอแซงหน่อยนะครับ เอามีรถออกซอยมาตกใจหมด อ้าวข้างหน้ามีรถการไฟฟ้าออกจากซอยมานะครับ ตกใจหมดนะ โอ้โหจอดกลางแบบนี้เลยนะ ดีนะครับพวกเราขับไม่เร็วนะครับรถพี่แชมป์เป็นอะไรฮะรถดับนะ CBR พันเราดับไปแล้ว แถวนี้วิวสวยนะครับ ก็เหล่าไบเกอร์ก็ชอบมาเที่ยวกันนะครับ ใครยังไม่เคยมาเส้นนี้ก็แนะนำครับ ก็มาดูนะครับ มีร้านกาแฟเยอะมาก ปกติคนจะไปแต่แม่กำปองนะครับ ลองเลี้ยวซ้ายมาดูครับ จะเป็นปางไฮนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟอยู่ข้างทางเยอะแยะ เหมือนกันนะฮะ ผมจะมาที่นี่บ่อยนะ เจอสะพานนี้ต้องเบรกนะฮะ คอสะพานมันเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเนินนะครับ รถอาจจะเด้งได้นะฮะแฮนด์อาจจะชกได้นะครับต้องระมัดระวังเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดรอเพื่อนๆ กันก่อนนะฮะว่าด้านหลังยังไม่มาเลยนะ เดี๋ยวเรา ก็ตัดภาพไปนะ แวมเพื่อนๆมาครบแล้วนะฮะ บอกคุณเกียร์พลังใบนำไปเลยนะเดี๋ยวผมตาม เขาไม่ทันหรอกนะ วันนี้เขาสายซิ่งนะนี่ CBR ข้างๆนี่รถใหม่เลยนะเพิ่งออกมา ได้ไม่กี่วันเองมั้งนี่แค่900คันนี้โยกตกใจหมดนะ ข้างหน้านี้เป็นช่างกล้องนะฮะ มีลักถ่ายนะ ไปดูในเพจได้นะครับ TBR 65 เอ้ย CB 650 F นะ ดูเขาเทโค้ง เร็วกันจริงๆนะ ข้างหน้าก็หายเลยนะคุณเกียร์พลังใบไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเร็วเกิน โอ้โห ดูดิ หายกันหมดนะ ก็ไม่ได้ขับรถมา 1 อาทิตย์นะฮะ ก็จอดทิ้งไว้เลยนะฮะ มาขับอีกทีก็จะหลอนๆหน่อยนะ ปรับตัวกับรถสักแป๊บหนึ่งนะ มันไม่ค่อยได้จับนะ ข้างหลังก็ยังไม่มีใครมาเลยนะ เอาไงดีอะรอเพื่อนๆหน่อย ไม่อยากขับคนเดียวนะ มันเหงา ไปแล้วครับ Z900 ท่านอื่นก็ยังไม่มีใครมานะ เดี๋ยวรอก่อน รอไปพร้อมๆกันนะ มาแล้วครับ TBR 650R นะครับ แล้วก็รถใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะ เอาพี่แชมป์ไปแล้วนะฮะ อาวันแต่เจมก็ไปปะงั้นครบละ ตามเขาต่อนะฮะ กลุ่มหน้าเขาขับเร็วเกินนะฮะ ไม่อยากเค้นตัวเองมากครับ มันอันตรายนะ ขับตามกลุ่มหลังดีกว่า ปลอดภัยสำหรับเราด้วยฮะ ตอนนี้เรียงกันเป็นแถวนะ สวยๆไปเลย นี่ดูลีลาของอาวันครับนี่ ตอนนี้มีฝนตกนิดหนึ่งนะครับฝนเบาๆนะฮะ ติดหน้ากล้องไปนิดหนึ่ง เอาแล้วเสี่ยเจมส์จะแซงแล้วนะ งั้นเราก็ต้องไปด้วยนะฮะเดี๋ยวไปอยู่ด้านหน้ากับ พี่ๆเขาด้วยนะ อาวันไปแล้วนะพี่แชมป์กำลังจะตามไปนะ เข้าไปงั้นเราก็ไปนะ พี่แชมป์ไปแล้วนะเดี๋ยวเราตามไปก่อนนะ นี่ดูลีลาเฟิร์สหน่อยนี่ไปก่อนนะฮะ ถนนก็จะแคบๆนิดหนึ่งนะฮะใครที่ไม่ชินเส้นทางก็ อย่าเพิ่งขับเร็วนะครับ ผมมาบ่อยไงก็เลยจะชินกับเส้นทางหน่อยนะฮะจำได้นะครับว่าตรงไหนเป็นโค้งตรงไหนมีหลุมบ้างอะไรเงี้ย ตอนนี้ติดรถปูนนะ ข้างหน้าเป็นทางเลี้ยวนะพี่แชมป์ใจเย็น ไป ทีนี้เราจะตามติดพี่แชมป์ไปก่อนนะครับ CBR 1000ท่อออกตูดนะรถพี่แชมป์เท่มากเลย Z900 ด้านหน้านี่ก็เพิ่งมาขับด้วยกันทริปแรกนะฮะ ยังไม่รู้ลายกันนะฮะ ไม่กล้าแซงกันมั่วๆนะครับ เกิดแบบ เดี๋ยวมันจะอันตรายไปนะฮะ พี่แชมป์ไปแล้วนะ ข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้นดอยแบบชันๆยาวๆเลยนะครับ อุ้ย ตอนนี้เราแซงไม่ได้แล้วนะ เป็นทางขึ้นดอยนะ ใส่เกียร์ผิดอีก ใส่เกียร์3ขึ้นดอยนะฮะ เพราะว่ารถทำไมไม่มีแรงนะ ทางขึ้นดอยแบบนี้อย่าให้กำลังรถตกนะครับ ไม่งั้นอาจจะพับล้มได้นะฮะ ต้องส่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พี่แชมป์กับเสี่ยเจมส์ไปนู่นแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องแซง น้องข้างหน้าไปก่อน Z900 เหมือนกันนะ สีเดียวกันนะ รถคล้ายกับผมมาก เอาไปแล้ว เราจะแซงได้ไหมครับ แซงไม่ได้นะ ถนนมันแคบนะ โค้งมันก็เล็กนะ กลัวไปเสียบเขาเดี๋ยวเขาตกใจนะ เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะแซงเอานะ ตามดูลีลาน้องเขาซะหน่อย ในโกโปรอาจจะดูไกลนะ แต่ว่าจริงๆมันใกล้มากเลยนะ ถนนทางดอยแคบๆแบบนี้ก็ต้องใช้ skill ขับเยอะหน่อยนะครับ ต้องใช้ลายขับนะ ขับมั่วๆนี่แหกโค้งได้ง่ายมากเลยนะ อันตรายมาก ถ้าไม่ชินทางแล้วเปิดคันเร่งหนักๆ ตอนนี้ข้างหน้าไปนู่นแล้วนะ เราจะตามทันไหมนะ ติดอยู่ตรงนี้แซงไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะแซงดู เฮ้ย ทางนี้น่าจะแซงได้นะ ขออนุญาตแซงหน่อยนะครับ ไปตามกลุ่มหน้าให้ทันก่อน รอด้วย รอด้วย ทันแล้วนะฮะ อยู่ข้างหน้าอีกนิดเดียว ไม่มี Quick Shifter นะฮะ ต่อเกียร์ลำบากมากนะ เดี๋ยวสงสัยต้องไปใส่ Quick Shift แล้วล่ะ จะได้ขับสนุกกว่านี้หน่อย รถพี่แชมป์ก็ตามใกล้ๆไม่ได้นะฮะ หินทราย โอ้โห ดีดขึ้นมา เต็มๆนะ ใส่ยางสนามนะครับ มันดูดหินดูดทรายมาก โอเคครับ เบาๆเบาๆ ตอนนี้เราติดรถดำนะ ไปไม่ได้ทั้งคู่ อ้าว พี่แชมป์ไปแล้ว เราก็ต้องไปครับ ตามเขาไป ตามติดชีวิตพี่แชมป์ CBR คันหน้านี้รถพี่แชมป์นี่ไปลงสนามช้างมาแล้วนะครับ ศอกเช็ดพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเท่เลยนะฮะ เดี๋ยวสักวันเราจะเอา Z900 ไปขับบ้างนะ ถ้ามีโอกาสนะ อยากไปสักครั้งครับ สักครั้ง เดี๋ยวเรารีบตามพี่แชมป์ก่อน พี่แชมป์จะหนีเราอีกแล้ว อาวันก็อยู่หน้านู่นนะ ติดรถกัน แถวๆนี้ผมเริ่มไม่ชินทางแล้วนะ ไม่ค่อยได้ขึ้นมาจนถึงประมาณนี้ฮะ ถึงประมาณตรงนี้แหละที่ผมขึ้นมาจะมีร้านกาแฟด้านขวามือนะฮะ หลังจากนี้นี่ไม่ค่อยได้ขึ้นแหละ ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะ เพราะว่าทางที่เราไม่รู้จักนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดนัดพบแรกนะครับ ที่เราจะไปกันนะฮะ ไปถึงตรงสามแยกก่อนนะครับ นี่จะเป็น EP 1 นะครับ เดี๋ยว EP 2 ก็จะหลังจากตรงนี้ไปอีกทีนะฮะ EP 2 นี่เขาบอกว่าฝั่งโน้นจะเป็นถนนใหม่หมดเลยนะครับ เขาทำถนนใหม่นะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ จริงหรือเปล่านะ จะสวยจริงหรือไหม จะหนึบจริงไหม ถนนจะใหม่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เขาขับกันดุมากนะ ต้องเปิดคันเร่งหนักๆหน่อยนะ ยางเราก็ปีเก่าแล้ว ยางปี 2018-19 นี่แหละ Conti Attack 2 นะครับ แต่ยังใช้ได้นะ ยังไม่มีอาการลื่น หรืออาการอะไรที่ทำให้เราตกใจนะ ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ แถวๆข้างหน้านี่เองนะที่เรานัดเจอกันนะครับ ก็ต้องจอดรอกลุ่มด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เดินทางไปพร้อมๆกันนะฮะ เจอกันเป็นจุดเป็นจุดไป เขาจะมีกลุ่มช้ากลุ่มเร็วนะครับ สลับกันไป ตอนนี้เราอยู่กลุ่มกลางนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วจุดนัดพบนะ กลุ่มหน้าก็ถึงก่อนแหละ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน EP ที่ 2 ต่อนะครับ กับบ้านแม่แจ๋มนะครับ